สวัสดีค่ะช่วยนอนจ้ะ มาสำรวจป่านะคะเนาะ นี่ค่ะ สำรวจป่าหลังบ้านเรา ทางอื่นเพิ่นเก็บเห็ดกันแล้วพี่น้อง ทางบ้านตีป่ายังแห้งมากจ้ะ แต่ว่า แต่ว่าบ่มีเห็ดกับอันนี้เนาะค่ะก็มีอยู่เนาะเพราะว่าตอนนั้นตีปั่นจักรยานไปอ่าเฮ็ดงานเนาะจ้ะอืมตีเห็นไอ้เห็ดดินนะคะมันออกแล้วเนาะมันนี้ก็เลยมาย่างเลาะเบิ่งเนาะค่ะเห็ดดินแล้วก็เห็ดไอ้อ่าเห็ดอ่าหนังเห็ดไก่นะคะเห็ดไก่เนาะแต่ว่าป่าตรงหลังบ้านตีมันยังแห้งอยู่จ้ะทำไมมันมีดอกหนึ่งมันก็คงจะเริ่มออกกันกันแล้วนะคะ อันนี้คือแบบว่าบ่มีเลยค่ะ กินแล้วก็มาย่างออกกำลังกายขาไม่มีพุ่นล่ะค่ะที่คิดว่าน่าจะเอ่อฝนอาจจะตกอีกรอบสองรอบเนาะแล้วก็ตกแบบว่าแห้งๆเนาะมันค่อยจะออกค่ะเพราะมันเริ่มมันเอาอยู่แม่จ้ะตามนแห้งมากเลยค่ะพี่น้องแห้งแบบแห้งแห้งๆเลยจ้ะไปตีย่างขึ้นมาแล้วตีก็ย่างลงจ้ะเพราะมันยังแห้งมากเนาะดูจ้ะปีนี้ราสเบอร์รี่ดกมากผลไม้ปีนี้ดกทุกหม่องเลยจ้ะดูค่ะความดกของเขาแล้วให้มันสุกจะตีผ้ามาเก็บทั้งของบ้านของป่ากับดกไปตามๆกันจ้ะมึงดูดกมากแล้วเก็บไปแช่แข็งไว้ยังมาเฮ็ดอันสมูทตี้แล้วก็เอามาใส่จ้ะเห็ดเห็ดอีหยังนี่มันมาก็เป็นเชื้อราเลยนี่เดี๋ยวหาแนวเคลียร์กันค่ะโอ้ยเห็ดผึ้งค่ะพี่น้องเห็ดผึ้งเห็ดผึ้งขึ้นมาก็เป็นเชื้อราเลยค่ะตรงนี้เนี่ยประจำเลยเห็ดขึ้นมาเป็นเชื้อราหมดจ้ะเพราะมันชื้นเนาะนี่พามาเห็ดเก็บผักไปทำกับข้าวห่อไปเฮ็ดงานจ้ะเบิ่งเนี่ยมันจะออกดอกแล้วค่ะทีแรกมาเก็บมาตัดเพิ่นเนาะสะระแหน่จ้ะเอ้ยไม่ใช่สะระแหน่อันผักอันนั้นจ้ะเอ่อโหระพานะจ๊ะหอมหอมพี่น้องเนี่ยค่ะมันจะแตกแขนงเต็มเลยเนี่ยค่ะตัดให้เขาแตกแขนงนะนี่เนี่ยค่ะอันนี้ก็จะออกดอกแล้วนี่อือหือคุณยายโทรมาเมื่อกี้บอกว่ากะเรือกำลังเข้ามาฟังทางนี้ค่ะแต่ว่าบ่ได้กลับเนาะแค่มันผ่านมาซื่อๆจ้ะ โหระพา งามๆเลยจ้ะไอ้ตัวกำลังงามเหมือนกันค่ะ จีก็จะพยายามตัด ให้เพื่อนอันนี้ค่ะจะได้แต่งกิ่งไปพร้อมเนาะ ถ้าเกิดว่าเหลือจากที่กับเขาเราก็สิเอาแช่แข็งอันนี้ตีแต่งไปแล้วค่ะรอบนึงเนาะ ก็ยังสามารถจะเก็บได้อีกอยู่ เขาบอกว่า เด็ด ตัดอันนี้ได้หลายนะคะมันจะแตกเป็นผมงามๆนะคะ อืม ตอนนี้กำลังจะเป็นพุ่มสวยๆนี่ค่ะ นี่ด้วย จะผัดหมู ห่อเขาค่ะ แมงลักของเราก็เริ่มออกดอกแล้วจ้ะ ต้องตัดแล้ว ตัดไปแช่แข็งไว้จ้ะ ที่จะเลือกตัดเฉพาะดอกที่มันจะออกดอกก่อนเนาะ มันก็บ่ถนัดเท่าอันนี้ค่ะเท่าที่กับ เฮาเอา เด็ดเอาเองเอามือเด็ดเอาเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องบอกว่าถ้ามันเฮา เอามีดกรรไกรตัดนะคะมันจะ ผักมันจะบ่เฉาเนาะมันจะบ่ช้ำจ้ะ เลยเอากรรไกรมาตัดเอา ผักบุ้ง เดี๋ยวรอพ่อใหญ่มา ตัดผักบุ้งไปให้เรา ผัดให้เราจักหน่อยจ้ะ ตรงนี้ด้วย แมงลัก แล้วก็บ่แน่ดอกค่ะเดี๋ยวไปซอกเห็ดมาแกงเนาะ จักหน่อยจ้ะ ถั่วกำลังจะออกดอกเลยนี่ค่ะกำลังจะติดดอกนี่ค่ะ ถั่วถั่วพุ่มบ้านเฮานะถ้าปีนี้มันได้ผลนะคะปีหน้าจีจะปลูก อีกเนาะค่ะเนาะแต่ว่าปลูกหลายกว่ากว่าเก่าเนาะจ้ะ นี่แต่ว่าตอนนี้มันเป็นขึ้นเรื่อยๆบ่จ้ะนี่บ่ฮู้กันเนาะ เป็นหยังขึ้นเรื่อยบ่จ้ะ อันนี้ติดตัดไปแล้วรอบนึงกำลังแตกใหม่ค่ะ แล้วต้องเอาปุ๋ยมาใส่อีกสังเกตเบิ่งปลูกในถุงบ่งามเนาะค่ะปลูกในกระถางดีกว่าเนาะ ตรงนี้ด้วยตัดไปจ้ะ ได้เวลาตัดกินแล้วทยอย นิดๆหน่อยๆก็ยังดีเนาะค่ะเนาะนี่ โหระพา เอามือดีกว่าจ้ะพี่เนาะ มาถนัดยังเลยค่ะ ตัวนี้มีแมงลักด้วย นี่ นี่กำลังจะแตกขึ้นกันนะ จะเอามะละไปด้วยนี่ค่ะมันมีมะละสองลูกตรงนี้ นี่ ลูกหนึ่งอยู่ตรงนี้ มะละขี้นกเลยเนี่ยจ้ะ นี่ ติ้งติ้งขี้นกอีหลี เราต้องเอาปุ๋ยมาให้เพิ่นนะคะเนาะเพราะว่า ติดหมากหลายเลยค่ะเนี่ยแล้วก็บางหมากนะคะบดติดเนาะเขาผสมเกสรบ่ทันค่ะมันก็ร่วงไปเนาะ อันนี้ที่จะผสม คือแบบว่า เอาบ่เห็นนะตอนเพิ่นบานนะคะ ที่จริงมันต้องผสมยามมื้อเช้าเนาะจ้ะเนาะ เห็นบ่ แล้วมื้ออื่น มื้ออื่นก็บ่ทันอีกค่ะเพราะว่าเข้างานเช้าเนาะ แล้วเปิดไปจังซี่ล่ะค่ะให้เพิ่นอันนี้เนาะ ให้เพิ่นมาตอมเองเพิ่นจ้ะ แตงตีบ่มีอันนี้เลยค่ะ มีแต่ตัวดอกตัวผู้และดอกตัวเมียไม่มีนะนี่ นี่ค่ะมีอยู่นี่ ดอกหนึ่ง เนี่ย นี่ก็งามแม่งลัก โอเคไป กลับมานี่ก่อนค่ะเนี่ยได้มาแล้ว เดี๋ยว ตอนนี้ไปแยกแมงลักกับอันนี้ออกค่ะไปผัดเนาะ จ้า เก็บข้าวน้ำกันจ้ะ เดี๋ยวติมา ติสิมาหยังก็หอมแดงจ้ะเอ้ยไม่ใช่หอมหัวใหญ่จ้ะ ได้บ่น้อนี่ โอ้ย นี่ค่ะ มีอีกไหม บ่มีแล้วจ้ะ เอานี่ไปผัดด้วยดอกหอมนี่ค่ะ ใส่ไปโหลด ใส่รวมๆไป แต่มันก็แสบเองนะจ๊ะเนาะ เมื่อกี้ติดลกอันนี้มาค่ะเก็บดอกหอมเนาะ คือจังว่ากดทายแล้วมันบ่ทายจ้ะเอาดอกหอมไปผัดใส่น้ำจ้ะเบิ่ง ขนาดตีเดี๋ยว สิเอามาตัดไปนี่กินแล้วค่ะ เนาะแต่บ่แม่นตอนนี้แล้วค่ะเดี๋ยว วันนี้เอาไปเฮ็ดกับข้าวอย่างอันนี้ก่อนค่ะผัดเนื้อเนาะ ใส่ดอกหอมใส่ อันนี้เฮาจ้ะ ตื่นเช้ามากอะกินอาหารเตรียมตัวไป ทำงานจ้ะมื้อนี้ นี่ค่ะ ใส่เลย ปรุงรสกัน ใส่ผัดพริกเผาจ้ะ ใส่ผักที่เราเตรียมไว้เมื่อวานจ้ะ หัวหอมหอมแดงเนาะ สุดท้ายใส่ โหระพาลงไปจ้ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยจ้ะจะตักห่อใส่กล่องแล้วกันเนาะ นี่แหละค่ะเมนูเช้าวันนี้ ง่ายๆจ้ะ